ใส่ให้สุดนะครับ แล้วก็อยู่ที่ขาหมายเดิมมันต้องซ้ำ มันต้องย้ำๆนะครับตรงนี้ ขยี้ข้างไหนดิ ที่ที่ผมซ้ำเนี่ย เพราะว่าหมายนี้ปลาตัวมันไซส์สวยนะครับ เฮ้ย กัดแล้ว อื้อหือ กัดลากกระช้านะ กัดแล้ว ขยี้ ขาดอะไรออกมา ก็ยังได้ผลอยู่นะครับ เพราะว่ามัน ปลาเนี่ยมันน้ำมันขุ่นนะปลามันพอมีตัวครับ แต่ว่าเสียงเดียว ปัญหาก็คือว่าน้ำมันขุ่น พอน้ำมันขุ่นปุ๊บเนี่ยปลามันน่าจะอยู่ตรงนี้เยอะ จากดูการขึ้นน้ำของปลานะครับ นี่ครับ เม่นยางแคระนะครับ เต็มปากครับผม ไซส์ก็นะครับ ปลาเนี่ยมันไซส์มันสวยนะ ถือว่าสวยนะ ไซส์ประมาณนี้ก็ ค่อนข้างที่จะแบบไม่ผอมนะครับ ครับเม่นแคระนะครับ ลาก ลากกระชานะ ปลามันกัดแบบแนวแบบจุ๊บๆนะครับ จุ๊บลงไปเลย ก็ พอรู้ว่าอยู่ก็ใส่ให้สุดนะครับ แล้วก็อยู่ที่ขาด เราเล่นนะครับ ก็วิทย์พอประมาณนะครับ ถ้าวิทย์แรงนะครับ ผมแนะนำให้ เบรกเนี่ย ไม่ต้องตึงมากนะครับ ถ้าวิทย์เบาก็ เรารู้ตัว ถ้าวิทย์วิทย์แล้วไม่ค่อยติดอะไรเงี้ย ก็ ต้องเพิ่มนะครับ เพิ่ม เพิ่มให้เบรกตึงไปเลยครับ และอย่างถ้าคันอ่อนก็ปิดเบรกไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามัน มันมีผลกับการวัดปลามากเลย กับพวกกบยางนะครับ คันอ่อนนะครับ วิทย์จะไม่ค่อยติด อันนี้เป็นแค่นะครับ สะกิดก็ติดแล้วครับผม โอเคครับผม สุดยอด อืม เหมือนเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับหมายนี้ มาทีไรน้ำก็ประมาณนะครับ น้ำไม่แห้งครับหมายนี้ เฮ้ย ดันน้ำ ตัวเล็กกัด ปาบ อยู่ป่ะ อยู่ป่ะเนี่ย โอ้โห กัดแล้วก็คายนะครับ สองสองทีละ กัดอีกแล้ว อยู่ป่ะ อยู่ เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นอาจจะไม่เห็นกันนะ อะไรอะไร ช่อนมินิ มันเห็นปะเวลาปลากัดครับมันกัด บางทีมันกัดแบบ มันก็กัดนะครับแต่ว่าเราคิดว่ามันคาบอยู่อะมันคาบมันไม่ได้คาบเหยื่อนะครับ มันกัดแล้วมันก็ปล่อยเลย สามทีครับตัวเนี้ยถึงจะถึงจะอมนะครับ แต่ว่าเห็นปะไซส์มันก็แบบกัดเหยื่อสบายครับแบบนี้ ช่อนครับ ไซส์แว่นๆเม่นยางแคะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเหยื่อเลยนะครับเอาแรปเตอร์ลงดีกว่า เอาลงไประเบิดหมายบ้าง เดี๋ยวโอเคครับผมแต่อันนี้ก็เป็นเม่นแคะนะครับลากช้าได้เลย สุดยอดครับผม